เฮ้ย ไอ้เหี้ยติด เอาละครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม เราจะมาบวกรถกันครับ ตอนนี้รถผมอยู่ที่เลเวลระดับ 9 เลเวลใช่ไหมเลเวล 150 จะบวกระดับ 9 นะครับ เราจะบวกไปที่ระดับ 10 นะครับผม ตอนนี้ผมขนลุกเลย ผมอยากให้เห็นเหลือเกิน ลุกไปยันช่วงปลายนะครับผม เราจะบวกกันใช้แบบไม่ใช้โกคิดเลยนะครับ เป็นจำนวน 600,000 นะครับผม ติดแน่ ผมบอกเลย ผมจะกดแล้วนะครับผม ติด 6 ไอ้สัตว์ เอาใหม่ เดี๋ยวเราไต่ไปใหม่
เออทำตัว
ใน 6 ล้านเนี่ย โอ้โหแม่ ระดับตกแล้วตกอีกอ่ะ ขึ้น 6 ตอนลงอ่ะลงข้ามขั้น ตอนขึ้นอ่ะขึ้นทีละขั้น เอาละครับ นี่ บวก 5 ยังแตกเลย นี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ขึ้นแล้วล่ะ ไม่กลับไปแล้วอ่ะ เวลนั้นอ่ะ ระดับ 9 อ่ะ 7แล้วครับ ไต่ไปค่อยๆไต่ไปครับผม
มีเงินมันก็ทำได้ทุกอย่างแหละ
8ก็ไม่ขึ้น แม่งเอ้ย นี่ 7 นี่ 8 คิดว่าไง
เขียนให้พอ
นี่ 9
มันติดใจ
ผมนับ 1 ถึง 10 นะ 1 2 3 4 10 อ่ะ หลอกมันก่อน นี่ แตกแล้วพิน 1 ล้านสุดท้ายนะครับ จะทำได้ไหมนะครับผม
ต้องไปถึงดิวะ
ผมท่องพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานัง
มึงไหว้เมียทีหนึ่งอะ
สังฆังรัตนาผมเดินไปไหว้แฟนเลยนะ
ว่าได้ เออ เดินไปไหว้แนนทีหนึ่งอะ
นี่นะผมติด 10แล้วนะ
เออ
ปั๊บ
เขาบอกบูชาเมียมักได้ดี
ติด 10แน่ผมเดินไปไหว้มาแล้ว มันยิ้มแฉ่งเลย เอาล่ะ
บ้าเกมไอ้เหี้ย
นับ 1 ถึง 10 อีกครั้งหนึ่ง 1 ถึง 10 ไป
ได้ดิมึงไหว้เมียแล้วอะ
วู้แตกเหลือ
นะ
8
คิดว่าไง
ไหว้คืนได้ไหม แม่งเอ้ย แตกเละเทะตุ้มเป๊ะหมดนะครับผม เหลือ 7 นะครับ อย่าหาทำนะครับผม 9 ก็พอแล้ว
จาก GM อะ
จาก 7 8M อ่ะ
ก็เท่านั้น
หวยเอ้ย นี่ 7 บาทเลยนะเนี่ย ที่จุด ระดับ 9 แล้วนะครับ พอละ ติดเถอะ ขอร้องละ ติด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 ปิ้ว เอ้า ควยถอก ไม่ติด แตกอีกต่างหาก ไปกันเรื่อยนะครับ นู่นเลยไปยัน2ไงควยถอกนั่น5แล้ว ผมนี่เครียดเลย ขึ้นยากจังวะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว6 7ดีวะ ต้องงั้น8ดีวะ ไอสัตว์ ไม่ขึ้นแม่งแล้วครับผมไปดีกว่า บายครับผม